โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่ใน Minecraft ไม่ได้เกมตำรวจจับโจรเอีกเช่นเคยนะครับผมอันนี้อัดมาเป็นคลิปเนาะก็ไม่ได้เล่นเป็นแบบ stream สดนะครับก็ต้องขอประทานโทษด้วยแล้วกันนะฮะที่เมื่อวานไม่ได้ stream สดให้ก็เพราะว่าเมื่อวาน ไปตัดผม <laughs> เนาะ ก็ไปตัดผมมานะครับผมแล้วก็มีเรื่องอีกประกาศอีกเรื่องนึงนะผมมีเรื่องประกาศอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอขยับเมาส์นิดนึงขอขยับเมาส์ ขอขยับสายเมาส์ก่อน ขยับยากเหลือเกินโอเคครับผมก็มี มึงเกี่ยวอะไรกันวะ เดี๋ยวนะขอปรับสายเมาส์ก่อนโอเคได้แล้วครับก็นะมีอีกช่อง channel หนึ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเป็น channel ชีวิตประจำวันของผมนะครับผมแต่ผมไม่ได้เป็นคนถ่ายนะ แล้วก็ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากจะถ่ายด้วยนะครับแต่ว่าพี่ชายผมพี่คนรุ่นพี่ผมเขาชื่อเฟรมเนาะเขาอยากจะถ่ายคลิปพวกผมอย่างเงี้ยถ่ายคลิปผมไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยว่าวันหนึ่งผมทำอะไรบ้างหรือว่าผมไปทำอะไรที่ไหนบ้างเขาก็จะถ่ายไว้แล้วก็มาลง channel เขานั่นแหละครับอันนั้นเป็น channel เขานะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ channel ผมเลยนะแต่ว่าแค่โฆษณาให้พี่เขานิดนึงเพราะว่าในคลิปนั้นนะคือเป็นคลิป วันหนึ่งเขาจะถ่ายประมาณ2 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมาแกล้งผมนิดๆหน่อยๆหรือไม่ก็ ไป นั่นแหละเนาะเป็นพี่น้องกันแล้วก็ไปเล่นด้วยกันแค่นั้นนะครับผมจะมีอะไรแค่นั้นก็สามารถติด ไม่ใช่ติดเขาเรียกว่าอะไรนะ กดติดตามนะครับผมสามารถเข้าไปกดติดตามได้นั่นเองก็ใครที่อยากจะติดตามก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมเป็นchannel YouTube channel ใหม่ชื่อ FF อะไรสักอย่างไม่รู้ชื่อปกมัน FF อะไรสักอย่างนั่นแหละสามารถเข้าไปดูได้นะจ๊ะ thank you มาก ฝากกดติดตามพี่ชายผมด้วย นั่นแหละ โอเค เป็นแบบไดอารี่ประจำวันอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบไดอารี่ you know แต่ตอนนี้ อ้าวมาด้วยกันเหรอ <laughs> เดี๋ยว มามึงอยู่เงี้ยมึงไม่ได้หรอกอ่ะมึงไม่ได้ก็กูไม่ให้เอาเดี๋ยวอ่ะกูไม่ให้อ่ะกูกวนตีนเอาเดี๋ยวอ่ะกูไม่ให้ด้วยอ่ะ เดินออกห่างๆหน่อยก็ได้ เอาโถเอ้ยไม่ต้องมายืน ขวางโลกแล้วใกล้ เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเพื่อน มันเป็นเฮ้ยเราจะเป็นโจรเหรอเฮ้ย thank you เฮ้ย มึงกล้ายืนปิดเหรอตะเกีย มึงเหรอหนึ่งตัวมึงเหรอหนึ่งตัวเรียบร้อยเก็บครับผมตัวแรก โอเค ตัวที่สองก็มึงนี่แหละโอเคเรียบร้อยครับผมไม่มีใครเห็นนะ เฮ้ย ไม่มีใครเห็นนะ หวังว่าไม่มีใครเห็นใช่ไหม เมื่อกี้นี้โอเคครับผมดีแล้วฮะที่ไม่มีใครเห็นนะ โอเค thank you มากที่ไม่มีใครเห็นขอวิ่งไปตรงนี้แล้วกันเนี่ยเพื่อเป็น ข้อโอ้โหตีเราแรงมากเดียวอะไรเนี่ยมึงรู้ได้ไงว่ากูเป็นโจรเดียวดูโอ้โหมึงมากับเพื่อนมึงเหรออันนี้กูฆ่าเพื่อนมึงตายเหรอเดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวกูไม่ได้ฆ่าเพื่อนมึงนะใจเย็นๆเอ้ามันยิงแต่โอ้โหยิงธนูว่ะ มันเล่นยิงธนูว่ะไอ้คนเนี้ย คนร้ายว่ะ เฮ้ยไอ้โอเคได้อยู่ครับได้อยู่เพื่อนมาช่วยโอเคเรียบร้อย เพื่อนเรามาช่วย โอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อน เฮ้ยขอบคุณ thank you ขอบคุณที่เข้ามาช่วย อาโถเอ้ยเกือบตายไปแล้วเมื่อกี้ มึงอะไรฮะมึงรู้จักกูว่าแก๊งยิงนูแก๊งยิงนูรู้จักเอาไม่รู้จักแก๊งโอ้ยเดี๋ยว โอเคขอบคุณมาก โอ้โหขอบคุณมากที่ป้องกันโอ้โหขอบคุณมากที่ป้องกันโอ้เขาอยู่กันเป็นแก๊ง <laughs> เขาอยู่กันเป็นแก๊งเขาช่วยเหลือกันเนี่ยแก๊งนี้ น่ะสุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคเจอเป้าหมายหนึ่งเหยื่อคนแรกแล้วครับ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปใกล้ๆเขาครับ เราจะไปตรงนี้ฮะเราจะเข้าไปเช็คครับผมว่าเราคือจอห์นหรือคนเดย์ you know เราคือจอห์นคอนเนอร์ใช่ไหม โอเคเราคือจอห์นคอนเนอร์นะฮะ เราคือจอห์นคอนเนอร์โอเคไปแล้วครับเป้าหมายของเรา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยมึงฆ่าเพื่อน เฮ้ยมึงฆ่าเพื่อนเอ้ยเอ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเว้ยฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> ตีกันเอง ไม่อยู่มันได้ไหมได้ไหมได้ไหมเฮ้ย เอ้ยเอาหูเพื่อนเราเถื่อนวะ เพื่อนกูเถื่อนมึงอะตายมึงอะตายเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาตีกันทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยคุณตำรวจครับ ผมไม่เกี่ยวนะครับคุณตำรวจ มึงฟังรู้เรื่องไหมครับคุณตำรวจว่าผมไม่เกี่ยวครับคุณตำรวจนั่นไงตำรวจตายแล้วฮะโอเค อ้าวจะบอกนะว่าเราฆ่าเพื่อนเราตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดัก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  ดักทางดักทางดักทาง เฮ้ยดักเว้ยดักเว้ยฆ่ามันเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวเหลือสองสามตัวครับผมเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะละ เฮ้ยเฮ้ยมึงใคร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  มึงใคร อะโถทำมาเป็นห้าวถามจริงๆมึงอะไรอะไรแล้วนี่ไงเรียบร้อยเก็บหนึ่งครับผมชนะ ว้าเป็นไง เป็นไง ชนะโคตรง่าย เอาโถปฏิโถโถถังกันแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย เก็บหมดครับผมแม่สุดยอดจริงๆเลย แน่รอบนี้นี่บอกตรงๆว่า ชิวๆอ่ะรู้สึกชิลมาก เอานี้แล้วกันเข้าอันเมื่อกี้ไม่ได้เอาอันนี้ก็ได้วะเอาโถเฮ้ยอันนี้เพื่อนเราปะรอบที่แล้ว ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำ มึงมาจากนารูโตะปะเนี่ยฮะ <laughs> เดี๋ยว มาจากนารูโตะหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจโอเคอันมันเป็นชุดหมีครับผมเป็นชุดหมีอย่าไปซีเรียสไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนารูโตะเลย เอาละฮะ เราจะเปลี่ยนวิธีการกระโดดฮะฮึจืบฮึจืบฮึจืบโดดไปเรื่อยๆฮึจืบ ปั๊บถ้าถามว่าคนที่ถ่ายคลิปเป็นใครก็เป็นคนเดียวกับคนที่ เป็นคนเดียวคนที่อัดคลิปวิดีโอผมนะฮะตอนที่ ต่างๆที่ผมลง channel ผมอะแล้วก็พี่เขาจะเป็นคนมาตัดต่อคลิปให้แต่ว่าส่วนมากจะเป็นผมตัดต่อเพราะว่าผมไม่อยากให้พี่เขาตัดต่อครับผมแต่ว่าอีกช่องนึงเนี่ยที่ผมทำที่พี่เขาทำขึ้นมาเป็นช่องพี่เขาเองเนี่ยช่องนั้นพี่เขาตัดต่อเองหมดแล้วก็ทุกอย่างเขาทำเองหมดเลยนะ คือผมไม่ได้เกี่ยวกับช่องนั้นนะแต่ว่าเขาเอาคลิปผมไปลงแล้วก็ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ใครที่แฟนคลับ VVFwave Kung อยากเจอตัวจริงเหลือเกิน ก็มีไดอารี่ประจำวันให้ดูด้วย กูปิดเฟซปะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> กูเข้ามาเล่นอันนี้กูปิดเฟซไหมเนี่ยโอเคช่างมันครับผมไอ้เหี้ยไม่ปิดชัดเจนเลยใครทักมาว่าเอ้ยอย่าเพิ่งทักมาได้ไหมตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่เพื่อน ไม่รีบทักกันจังเลยเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูหน่อยดิเผื่อมีเรื่องสำคัญเฮ้ย เหนื่อยวะ เหนื่อยวะเพื่อนทักอะไรมา เช็ด โอ้โหโคตรเท่ไม่ดู <laughs> ไม่ดู โอเคไม่ดูไอ้เราเล่นอยู่เราเล่นอยู่เราจะไม่ดูเราจะไม่ดูเฮ้ยเราเล่นอยู่นะเว้ยเราจะมานั่งดูอะไรเฮ้ยดาบหินโอเค thank you ได้ดาบหินก็ดีแล้วแหละ ใช่ไหมได้แค่ดาบหินก็ดีแล้ว แล้วก็ขอธนูอีกสักอันได้ไหม ธนูโอ้โหธนูไม่มา โอ้โหเอ้ย ธนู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  จะเจอไหมเนี่ยธนู แล้วสวัสดีครับ แถวนี้พอจะมีธนูไหมฮะ ต้องการธนูเหลือเกินนะฮะ โอ้โหไรวี่แววธนูมากเลยนะฮะแถวนี้ เฮ้ยไม่มีธนูเลยเหรอ อะไรวะอะไรวะ อะไรวะ ไม่มีธนูเลยอะไรวะ จึ๊บขอขึ้นไปด้วยโอเค เฮ้ยจับปั๊บจับชิบหายแล้วชิบหายจะทันไหมเนี่ย5 4 3 2โอ้ทัน <laughs> เดี๋ยวตกใจ อ้าวเฮ้ยเราได้เป็นตำรวจว่ะ เฮ้ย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 ไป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  ผมคือตำรวจนะครับผมคือตำรวจนะครับ แล้วตรงเช็คอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวตรงเช็คอยู่ตรงไหนวะตรงเช็คว่าเราคือโจรหรือไม่ใช่โจรน่ะแล้วตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นถูกแล้วตรงนี้ถูกแล้ว อะไรอะไรใครตีอะไรใครตี อะไรเฮ้ยอะไร ผมคือจ่า <laughs> ทำไม frame rate มันร่วงอย่างนี้ ผมคือจ่าเฉยนะครับผมให้เกียรติจ่าเฉยด้วยนะฮะ โอเคสวัสดีคุณ ไป test หรือยังอ่ะไป test หน่อยปะ ไป test หน่อยปะ มึงบอกให้ไป test ไป test หน่อยไป test สิครับไป test เร็ว นั่นแหละไป ขอเวลา test แค่นิดเดียวเองอย่าทำเป็นงกได้ไหม โอเคไป test แล้ว มึงอะไป test ไป มึงอะไป test ไป ไป ไล่คนมา test ไปเข้าไป test เข้าไป test โอเคเข้าไป test ทีละคนนะอย่ารีบร้อนนะเฮ้ย ไปดูเอ้ย มึงเข้าไป test สิครับ ไปครับ ไปดิฮะมึงกดดิครับผม นั่นแหละโอเคไม่ใช่โจรแน่นอนครับผมถ้ามันกล้าเข้ามา test ขนาดนี้ ผมว่าเราไปเป็นจ่าเฉยที่ผู้ทรงพลังเนื้อไอ้จ่าเฉยเฮ้ย ว่าแก๊งนี้เขาดู เถื่อนๆนะแก๊งเนี้ย เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมแก๊งนี้เขาอยู่เถื่อนจังเลยอ่ะ อ้าว มึงฆ่าใครเนี่ยมึงฆ่าใครเนี่ยเดี๋ยวมึงโจรปะเนี่ย อ้าวโธ่ไปฆ่าก็เฉยเลยอีบ้าเอา เดี๋ยวเอาคนนั้นเป็นโจรเหรอเฮ้ยขอโทษจ่าเฉยขอโทษ เฮ้ยหลบหลบอู้จ่าเฉยเกือบตายเดี๋ยวเฮ้ยจ่าเฉยขอโทษลูกจ่าเฉยไม่ได้ตั้งใจ จ่าเฉยผิดไปแล้วโอ้ my god my god เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งตามอย่าวิ่งตามอย่างสั้นมันบอดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนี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 ด่วนด่วนหนีด่วนด่วนหนีด่วนด่วนเลยเอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นขอฮิวก่อนแล้วกันนะจ๊ะเฮ้ยจึ๊บอารมณ์อะไร อะไรจะมายุงมายิงจะมาดงมายิงกัน อย่างนี้มันบอดีมันบอใช่เข้าใจบ่เอ้ยนี่ไงฮะนี่ไงเรียบร้อยครับผม เฮ้ยขอโทษด้วยนะหนึ่งคน เฮ้ยขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ อ้าวโธ่เอ้ยไปฆ่าเขาเฉยเลยกู <laughs> ขอโทษ ขอโทษด้วยละกันเนี่ยอะไรวะกูมั่วเลยตำรวจมั่วจ่าเฉย จ่าเฉยรู้สึกมั่ว อยู่ๆจ่าเฉยก็มั่วเฉยเลยให้ตายเถอะไอ้บ้า อ้าวโธ่ จ่ามั่วครับผมจากจ่าเฉยกับจ่ามั่วเลย อ้าวโธ่เอ้ยโอเคช่างมันครับผม รอบที่แล้วก็เหมือนรอบที่แล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนนายตายเราจะสวดมนต์ไปให้นาย อาละหังซัมมาโอเคขอบคุณมาก ทำไมเล่นคอมนี้กูลืมปิดโปรแกรมหรือไงทำไมมันหน่วงๆวะเฮ้ยมาร์ชเมลโล่เฮ้ยเดี๋ยว มาร์ชเมลโล่เฮ้ยเดี๋ยวผมชอบไอ้คนเนี้ยดีเจเนี่ยอยู่ไหนวะเอามาร์ชเมลโล่กูหายเอามาร์ชเมลโล่เพื่อนอ้าวโดนดึงเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มีมาร์ชเมลโล่อยู่ใกล้ๆเราใช่ไหม เฮ้ยมาร์ชเมลโล่ผมชอบอ่ะ เฮ้ยผมชอบมาร์ชเมลโล่ <laughs> มันจะ ผมชอบมาร์ชเมลโล่มากไอ้ไม่ใช่ชอบกินนะคือชอบเพลงเตอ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 อะไรสักอย่างเนี่ยบ้าง มีมาร์ชเมลโล่อยู่ตรงนี้เชื่อไม่ใช่มึงใครเนี่ยเดี๋ยว ทีมไม่รู้จักนี่ไล่เขาหนีเลยเฮ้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 ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ยหีบตรงนี้ปั๊บ ปั๊บโอเค ได้แล้ว โอ้โหได้แล้วได้แล้ว โอเคยึดหีบยึดหีบ ยึดหีบไว้ยึดหีบไว้คลิกขวาคลิกขวาได้5บล็อกเหรอเฮ้ยตรงนี้มีที่อ๋อนึกว่าที่แอบเดี๋ยว <laughs> ตกใจ นึกว่าที่แอบปะโถเอ้ย ป๋าครับผมว่าเราควรที่ไปแอบในบ้านหลังนี้ไหมจำได้ว่าบ้านหลังนี้มีตู้อยู่ แล้วในตู้มันแอบได้ถูกหลังปะวะ ถูกไหม นั่นไงผมว่าแล้วว่าในตู้มันเอ้ยผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัย <laughs> เดี๋ยวว่าตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่โอเคนั่นไงชัดเจนเลยใครจะโดนบ้างวะเนี่ยเอ้ยผมว่าเราแอบ แอบอยู่ตรงเนี้ย เนียนเนียนเนียน โอเค ตรงนี้เนียนๆครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยไอคนเมื่อกี้น่าสงสัยเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยว่าแถวนี้ใช่หมดเลยนะโอ้โหอุ้ยอ้าว อ้าวกูเห็นกับหน้ากับตาไอ้สีฟ้า เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย มึงเนี่ยตัวดีมึง ไม่ต้องไปยิงเขามึงไม่ต้องไปยิงเขามึงอีกตัวหนึ่งมึงด้วยอ่ะมึงด้วยมึงเอ้ยเดี๋ยวมึงด้วยมึงด้วยหนึ่งโจร แล้วก็สองโจรแล้วก็ ไอ้สามโจรแหมเห็นนะเว้ยไปฆ่าคนอื่นเขา อะโถ เป็นไงโดน assassin ลอยหลังอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้คนนี้ตำรวจไล่มาเฮ้ยมึงนี่แหละมึงนี่แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตำรวจมึงอย่าตีกู กูอุตส่าห์ช่วย เอาอย่าตีดิอุตส่าห์ช่วยเนี่ย อ้าวโธ่ อ้าวโธ่เอ้ยโอ้โหตำรวจเอ้ย มึงยังไงกับกูมากความจากว่าตำรวจฮะ มึงชักจะมากความเกินไปแล้วนะตำรวจ โอเคผมขอฆ่าตำรวจทิ้งเลยแล้วกันเนี่ยข้อหากวนทีน ถ้าเราไม่ฆ่ามันมันก็จะฆ่าเราอะ เฮ้ยหรือว่าชนะแล้ววะเนี่ยเอาชนะแล้วเหรอเดี๋ยว เอาชนะแล้วเหรอเอาฆ่าตำรวจปุ๊บชนะเลยเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยว ฆ่าตำรวจตายชนะเฉยเลยเอาโถ่เอ้ย ไอ้ตำรวจบ้าก็ว่าอยู่ทำไมมันวิ่งใช่มันเป็นตำรวจ ปลอมแปลงตัวตนมาหรือเปล่าวะอุ้ยเราเกือบไปฆ่าคนเมื่อกี้แล้วว่ะ ไอ้คนที่เหมือนตำรวจมันไล่มาถูกไหมความจริงมันไม่ได้เป็นโจรนะ โอ้โหอุตส่าห์เกือบไปฆ่าเขาแล้ว โอ้โหตำรวจมันเลวอ่ะตำรวจเลวอ่ะโอ้โหเจอตำรวจแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากเลยฮะ <laughs> แย่มาก แย่มากเลยฮะโอ้เสียใจนะตำรวจทำอย่างเงี้ย โอ้โหผมนี่อยากจะเป็นตำรวจมาตั้งแต่เด็กครับผมแต่เร็วๆนี้เพิ่งบอกไปว่าตัวเองอยากเป็นโจรนะฮะเฮ้ยมาเป็นแล้วพี่รอบเมื่อกี้ผมไม่เจอพี่เลยอะทำไมพี่อยู่นิ่งๆจังพี่ก็ยิ้มนะพี่สวัสดีพี่ มึงจะนิ่งทำหอกอะไรเฮ้ยตายยังเหรอพี่ เฮ้ยโอ้โหดูการแต่งตัวดิสีขาว โอ้โหตาสีดำมาร์ชเมลโล่ชัดๆโอ้ตัวจริงเสียงจริงโอ้โหแต่ไม่รู้ว่าตัวจริงเขาจะเล่น Minecraft หรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวโอ้ยคนจริงเขาคงไม่เล่น Minecraft หรอกมั้ง เขาคงไปเป็นดีเจ ควบคู่กับดีเจโซดาเธอ เธอ เธอโอเคโอ้โหมาร์ชเมลโล่นะครับผมใครที่ไม่รู้จักก็พิมพ์ไปว่าดีเจตามด้วยมาร์ชเมลโล่ มันจะขึ้นเป็นเพลงหนุกมากหนุกมากหนุกหนุกเพลงหนุกเลย เพลงหนุกหนุกเลยแหละถามว่าหนุกมากไหมก็ มากเปล่าวะก็มาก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 หนุกมาก <laughs> อะไรของกูเนี่ยเดี๋ยว <laughs> อะไรของกูเนี่ยเฮ้ยรอบนี้ขอเป็นโจรได้ไหมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นด่านเรือขออยากเป็นโจรมากเลยเนี่ย อยากเป็นโจรอยากเป็นโจรอยากเป็นโจร จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่าเฮ้ยกองโอเคธนูก็ดีครับผมถือว่าดีเฮ้ยดาบหินโอเค thank you แค่นี้ก็พอใจเฮ้ยเราวิ่งเลยมาหนึ่งหีบว่ะ ตรงนี้คือที่เช็คเหรอผมว่าโจรอ่ะมันจะไม่มาอยู่ที่แบบนี้หรอกเว้ย เฮ้ยมันมีคนไปช่างมันอย่าไปสนใจช่างมันช่างมันเราช่างมันแล้วกันเอ้ยจะโดดไม่ถึง ผมว่าเราต้องไปอยู่ที่ท้ายเรือว่ะแล้วดูเหตุการณ์เหมือนรอบที่แล้วเห็นไหมโอ้โห เหตุการณ์ต่อหน้าต่อตาช่วยกันฆ่าตำรวจ ทำไมพวกเจ้าช่างเลวร้ายกันขนาดนี้ ปาติโทโททางอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ต้องเข้ามาอยู่ในปล่องนี้ว่ะเฮ้ยนี่ไงมาอยู่ในนี้แหละ4 3 2 3 2 1ปิงเป็นอะไรเป็นคนธรรมดา เป็นคนธรรมดา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะกูคือนักสืบจิ๋วโคตวย เฮ้ย ผมไม่มีใครมาข้างหลังเฮ้ย เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่มัน เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเราปกป้องตัวเองเอา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะไรเอ้ยโอ้โหบ้าเอ้ย เกือบกลายเป็นเหยื่อเดี๋ยว กำลังจะมานั่งหาโจรแต่ตัวเองกลับกลายเป็นเหยื่อแล้วใครทักเฟซมาอีกวะเนี่ยโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมลาก่อยสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากผมที่ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็เล่นเกมให้มีสติหยิบความสนุกมาจากเกมด้วยนะจ๊ะเล่นเกมอย่าหัวร้อนนะฮะเล่นไปเฮฮาปาร์ตี้ alert alert ไปนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายครับผมไปแล้วฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เฟรมด้วยนะครับผมพี่เฟรมเป็นพี่ชายสุดที่ love คนหนึ่งที่ผมเกลียดที่สุดในชีวิตเลยนะฮะโอเคบ๊ายบายไปแล้วครับ เจอปืนเจอปืนเจอปืนไม่เอาเจอปืนมันเหมือนพี่เอกเจอกันโอเคอันนี้แหละไม่เหมือนพี่เอกให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย